สวัสดีครับ พบกับการเจาะลึกประเด็นร้อนๆนะครับ จากข้อมูลที่เราได้รับมา วันนี้เราจะมาดูเนื้อหาสำคัญเลยจากการให้สัมภาษณ์ของคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับ ที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลผ่านรายการไทยรัฐนิวส์โชว์เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2568
ค่ะ
ซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่ ค่อนข้างหนักเลยนะครับ เกี่ยวกับเครือข่ายฟอกเงินจากเว็บพนันออนไลน์ที่มีการอ้างว่ามันโยงไปถึงสสชนพัฒน์นาคสั้ว แล้วก็ยังมีคนอื่นๆ อีกทั้งครอบครัวกลุ่มโปรแกรมเมอร์ และที่น่าสนใจคือมีการพาดพิงถึงเจ้าหน้าที่รัฐหลายระดับด้วยครับ
ใช่ค่ะ คือข้อมูลที่เขาเอามาเปิดเผยเนี่ยค่อนข้างละเอียดนะคะ แล้วก็ซับซ้อนทีเดียว มีแบบว่าแผนผังออกมาเลยที่อ้างว่าเป็นเส้นทางการเงิน ซึ่งมันโยงกันหลายส่วนมากเลยค่ะ ทั้งตัวเครือข่ายพนันเอง แล้วก็มีข้อกล่าวหาเรื่องความเชื่อมโยงกับขบวนการยาเสพติด แล้วก็ยังมีการกล่าวหาว่ามีการจ่ายเงินให้ตำรวจระดับสูงๆหลายคนด้วยนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีประเด็นเรื่องความพยายามจะช่วยเรื่องคดี หรือว่าทำให้คดีมันไม่เดินหน้าอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลชุดใหญ่เลยนะคะที่ออกมา
กรรมโอ้โห ฟังดูแล้วมีหลายปม หลายมิติมาก ๆ เลยนะครับเนี่ย งั้นเราค่อยๆ มาแกะดูกันทีละเรื่องนะครับ เป้าหมายวันนี้ก็อยากจะทำความเข้าใจข้อกล่าวหาหลักๆ ที่คุณอัจฉริยะเขาออกมาพูดเนี่ยแหละครับ แล้วก็ดูว่ามีหลักฐานอะไรที่เขาเอามายืนยันบ้าง เพื่อให้เราพอจะเห็นภาพรวมของเครือข่ายที่ดูซับซ้อนมากๆเนี่ยตามข้อมูลที่ออกมาวันนั้นนะครับ เริ่มตรงจุดศูนย์กลางก่อนเลยนะครับ คือเรื่องการเชื่อมโยง สสชนพัฒน์นาคสั้วเข้ากับเครือข่ายเว็บพนัน คุณอัจฉริยะนี่คือเขามีแผนผังออกมาเลยใช่ไหมครับ ที่บอกว่าแสดงเส้นเงินชัดเจน
ถูกต้องค่ะ คือตามข้อมูลที่เขาโชว์ออกมานะคะ มีการกล่าวอ้างถึงเส้นทางการเงินที่บอกว่าเริ่มจากเครือข่ายเว็บพนันเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็โอนต่อไปให้คนหลายกลุ่มเลย ที่ระบุว่ามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสสชนพัฒน์ กลุ่มแรกก็คือเครือญาติเลยนะคะ มีชื่อนางสาวพัชรินนาคสั้ว นายชินกิจนาคสั้ว แล้วก็นายชินทเนศนาคสั้ว ซึ่งระบุว่าเป็นอาแล้วก็น้องชายตามลำดับเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังมีอีกเส้นทางหนึ่งที่อ้างว่านายธนากร ซึ่งข้อมูลระบุว่าเป็นลูกน้องคนสนิทของสสชนพัฒน์เนี่ยเป็นคนโอนเงินต่อไปให้กับกลุ่มโปรแกรมเมอร์อีกทีนึงค่ะ ที่ดูแลระบบหลังบ้านของเว็บพนันพวกนี้นะคะ
โห นี่ระบุชื่อคนในครอบครัวคนใกล้ชิดชัดเจนมากเลยนะครับ แล้วนอกจากการโอนเงินเพียวๆนี่ มีรายละเอียดธุรกรรมอย่างอื่นอีกไหมครับ ที่เขายกมาอ้าง
มีค่ะ มี คือเขาพยายามยกตัวอย่างธุรกรรมที่มันแบบเจาะจงมากๆหลายอันเลยนะคะ อย่างเช่นการอ้างว่ามีการเอาเงินเนี่ยไปซื้อทองคำแท่งที่ร้านทองจินหัวเฮง โดยระบุตัวตนคนซื้อเลยว่าเป็นสสชนพัฒน์แล้วก็อ้างต่อว่าทองคำเนี้ยเอาไปมอบเป็นของขวัญวันเกิดให้ภรรยาของคุณศิระเจนจาคะนะคะ ซึ่งก็เป็นนักการเมืองอีกท่านหนึ่ง
อ๋อ
ครับครับ
ค่ะแล้วก็ยังมีการอ้างถึงการเอาเงินไปซื้อรถยนต์หรูๆหลายคันด้วยนะคะแล้วก็ใช้จ่ายสนับสนุนสโมสรฟุตบอลนครศรีธรรมราชยูไนเต็ดที่สสชนพัฒน์เขามีตำแหน่งบริหารอยู่ด้วยค่ะ
อืม การอ้างเรื่องซื้อทองให้คนอื่น หรือว่าเอาไปใช้ในสโมสรฟุตบอลนี่มันก็เป็น detail ที่ทำให้เรื่องมันดูมีน้ำหนักขึ้นเหมือนกันนะครับ ในแง่ความเชื่อมโยง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมาก แล้วก็อาจจะเป็นประเด็นสำคัญเลยนะคะ ถ้ามีการสอบสวนกันจริง ๆ จังๆ ต่อไป ก็คือการที่คุณอัจฉริยะอ้างว่าสสชนพัฒน์เนี่ยใช้บัญชีธนาคารกสิกรไทยที่เป็นชื่อของตัวเองเลยนะคะ ชื่อตรงๆเลย ในการรับเงินจากเครือข่ายพนันพวกนี้มา ตั้งแต่ ช่วงปี 2560 นู่นเลยค่ะ ซึ่งตอนนั้นอ้างว่าเป็นเครือข่ายจากทางภาคเหนือนะคะ แล้วก็ยังแบบว่าใช้บัญชีเดิมนี้แหละ รับเงินต่อเนื่องมาจนถึงเครือข่ายทางภาคใต้ในปัจจุบันด้วย
อืม ใช้บัญชีตัวเองรับเงินเลยเหรอครับ ตั้งแต่ปี 60
ค่ะ ตามที่คุณอัจฉริยะอ้างนะคะ คือการใช้บัญชีส่วนตัวโดยตรงเนี่ยสำหรับธุรกิจที่ถูกกล่าวหาว่าผิดกฎหมายเป็นเวลานานหลายปีเลย แทนที่จะแบบไปใช้บัญชีม้าหรือบัญชีคนอื่นเพื่อปกปิดอย่างเดียวเนี่ย อันนี้ก็ถือเป็นประเด็นที่ น่าสนใจมากค่ะ ในแง่ของความเชื่อมโยงโดยตรง แล้วก็อาจจะสะท้อนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเครือข่ายนี้ได้นะคะ ถ้าข้อมูลนี้เป็นจริง
ครับครับ ประเด็นใช้บัญชีตัวเองนี่น่าสนใจจริง ๆ ครับ มันดูเสี่ยงเหมือนกันนะ ถ้าทำจริง ทีนี้นอกจากเรื่องเครือญาติคนใกล้ชิดแล้วเนี่ย ข้อกล่าวหาที่รุนแรงไม่แพ้กันเลย ก็คือเรื่องการโอนเงินไปให้เจ้าหน้าที่รัฐ เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นใหญ่เลยที่คุณอัจฉริยะเขาเน้นมากๆนะคะ มีการระบุชื่อนายตำรวจระดับสูงคนหนึ่งเลย คือพลตำรวจตรีกวีศักดิ์กีรติทัศนานนท์ซึ่งตอนนั้นเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนหรือตชดนะคะ ว่าเป็นคนรับเงินจากกลุ่มโปรแกรมเมอร์ที่โยงกับเครือข่ายนี้นะคะ เป็นเงิน2,480,000 บาท
โอ้โห เยอะนะครับ
ค่ะ แล้วคุณอัจฉริยะก็ยังตั้งข้อสังเกตเพิ่มด้วยนะคะว่าตำรวจท่านนี้เนี่ยเคยมีชื่อแบบคล้ายๆกันมาก่อนแล้ว คือมีประเด็นเรื่องรับเงินในคดีเครือข่ายพนันออนไลน์หลงจู้สมชายที่ชลบุรีนะคะ มาก่อนหน้านี้ด้วย
อ๋อ มีประวัติเดิมที่ถูกกล่าวหาเรื่องคล้ายๆกันมาก่อนด้วย การอ้างแบบนี้ยิ่งทำให้ ข้อมูลดูน่าเชื่อถือขึ้นนะครับ ในมุมคนให้ข้อมูล แล้วมีเจ้าหน้าที่คนอื่นอีกไหมครับ ที่ถูกกล่าวหา
มีการอ้างถึงอีกเส้นทางหนึ่งค่ะ คือเงินที่โอนออกจากบัญชีม้าชื่อบัญชีพิมพิไลเนี่ยค่ะ ซึ่งคุณอัจฉริยะอ้างว่าเป็นบัญชีในเครือข่ายของสสชนพัฒน์นี่แหละ บอกว่ามีการโอนต่อไปยังบัญชีของตำรวจอีกหลายคนเลยค่ะ หลายตำแหน่งมากๆ โดยเฉพาะในพื้นที่ ตำรวจภูธรภาค 8 แล้วก็ภาค 9 นะคะ ซึ่งดูแลภาคใต้เป็นหลัก รวมถึงเจ้าหน้าที่ในสังกัดบชสอทหรือที่เราเรียกกันว่าตำรวจไซเบอร์ด้วยค่ะ
โห นี่โยงไปทั้งตชดตำรวจภูธรภาคใต้ และก็ตำรวจไซเบอร์เลยนะครับ หลายหน่วยงานมาก แล้วมีการระบุตัวเลขหรือตำแหน่งที่ชัดๆ กว่านี้ไหมครับ ว่าใครได้เท่าไหร่อะไรแบบนี้
มีค่ะเขาลงรายละเอียดตัวเลขกับตำแหน่งค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อ้างว่ามีการโอนเงินรวมๆแล้วเนี่ยกว่า 14 ล้านบาท ให้กับตำรวจตำแหน่งผู้กำกับการฝ่ายสืบสวน 3 ของบกสสภาค 8
14 ล้าน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีโอนให้รองผู้กำกับคนหนึ่งที่ระยอง 1.74 ล้านบาท โอนให้ผู้การศูนย์สืบสวน จังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือผบกสสสจชตเนี่ย 5.16 ล้านบาท นอกจากนี้ก็มีตำรวจไซเบอร์ที่ถูกอ้างชื่อเล่นหรือฉายานะคะ อย่างดาบยาวเนี่ยอ้างว่ารับไป 1.1 ล้านบาท แล้วก็มีรองฟางซึ่งบอกว่าอยู่ไซเบอร์เหมือนกันรับไปถึง 7.72 ล้านบาทค่ะ
โหย ตัวเลขนี่หลักล้านทั้งนั้นเลยนะครับ ฟังดูเยอะมากๆเลย
ยังค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ นอกจากตำรวจเนี่ยยังมีข้าราชการพลเรือนที่ถูกกล่าวหาด้วย อย่างเช่น ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาที่หนึ่งในภาคใต้นะคะ แล้วก็ยังมีนักการเมืองท้องถิ่นด้วย อย่างเช่น เลขานุการนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ แล้วก็รองนายกเทศมนตรีเมืองคอหงก็ถูกกล่าวหาว่าอยู่ในลิสต์รายชื่อคนรับเงินจากเครือข่ายนี้เหมือนกันค่ะ
อืม การที่รายชื่อคนถูกกล่าวหาว่ารับเงินมันกระจายไปเยอะขนาดนี้ ทั้งตำรวจหลายหน่วยงานข้าราชการนักการเมืองท้องถิ่น มันก็ทำให้เกิดคำถามใหญ่ตามมาเลยนะครับว่าเงินเยอะๆเหล่านี้เนี่ยเขาอ้างว่าจ่ายไปทำไมกันแน่ จ่ายเพื่ออะไร
ค่ะ คุณอัจฉริยะเขาใช้คำว่าเป็นการจ่ายส่วยอะค่ะ หรือว่าเป็นค่าเคลียร์ โดยอ้างว่าจ่ายกันเป็นรายเดือนเลยในช่วงปี 2566 ต่อเนื่องมาถึงปี 2567 วัตถุประสงค์หลักๆ ก็คือเพื่อที่ให้เว็บพนันในเครือข่ายของสสชนพัฒน์เนี่ยสามารถเปิดทำได้ต่อไปโดยที่ไม่โดนจับ หรืออาจจะมีการอำนวยความสะดวกอย่างอื่นให้อะนะคะ ที่น่าตกใจคือคุณอัจฉริยะอ้างว่า ถึงแม้เครือข่ายนี้จะเคยถูกทีมของพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ซึ่งตอนนั้นคุมทั้งไซเบอร์ทั้ง PCT อะนะคะ เขาจับไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่าเว็บพวกนี้ก็ยังแบบกลับมาเปิดได้อีก แล้วก็ยังเปิดอยู่ในปัจจุบันเลย ซึ่งอันนี้ถือเป็นข้อกล่าวหาที่แรงมากนะคะ ต่อเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย
ครับ ฟังดูเป็นเครือข่ายที่โห ซับซ้อนแล้วก็น่ากังวลจริง ๆ นะครับ ทั้งเรื่องเงินหมุนเวียนมหาศาล การอ้างว่าจ่ายส่วยให้เจ้าหน้าที่หลายระดับ แล้วที่ ที่น่าห่วงไปกว่านั้นอีก คือข้อกล่าวหาที่ว่าเครือข่ายนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องพนัน แต่มันโยงไปถึงเรื่องยาเสพติดด้วย
ถูกต้องค่ะ อันนี้เป็นอีกมิติหนึ่งเลยที่ทำให้เรื่องมันดูร้ายแรงขึ้นไปอีกนะคะ คือคุณอัจฉริยะเขาเอาแผนผังอีกชุดหนึ่งมาโชว์เลย ที่เขาอ้างว่ามันแสดงความเชื่อมโยงระหว่างเครือข่ายพนันของสสชนพัฒน์เนี่ย กับขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ในภาคใต้ โดยมีการเอ่ยชื่อคนที่มีคดียาเสพติดอยู่แล้ว อย่างเช่นสตอปฏิพัฒน์หรือจ่าเทิดนะคะ อาจจะมีการเรียกชื่อผิดในคลิปต้นทาง ซึ่งเป็นตำรวจที่โดนจับคดียาไปก่อนหน้านี้ แล้วก็มีอีกคนคือนายหนึ่งฟรีดอมซึ่งอ้างว่าเป็นคนในเครือข่ายยาเสพติดเดียวกัน ที่สำคัญคือ เขาอ้างว่าเจอเส้นทางการเงินจากขบวนการยาเสพติดเนี้ยไหลเข้ามาโยงถึงสสชนพัฒน์ด้วยค่ะ
โห โยงไปถึงยาเสพติดนี่ถือว่ายกระดับความรุนแรงของเรื่องนี้ขึ้นไปอีกเยอะเลยนะครับ เพราะมันคืออาชญากรรมข้ามชาติ ปัญหาสังคมร้ายแรงเลย ทีนี้มาถึงประเด็นที่ ละเอียดอ่อนมากๆ แล้วก็อาจจะกระทบวงกว้างมากๆ คือข้อกล่าวหาเรื่องความพยายามในการล้มคดี หรือว่าการปฏิบัติหน้าที่แบบไม่ตรงไปตรงมาของเจ้าหน้าที่ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับทีมงานของพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณ
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้คุณอัจฉริยะพูดค่อนข้างตรงแล้วก็แรงนะคะ เขาพุ่งเป้าไปที่การทำงานของหน่วยงานภายใต้การดูแลของพลตำรวจโทไตรรงค์ในช่วงที่คุมทั้งบชสอทแล้วก็ชุด PCT นะคะ โดยอ้างว่ามีการดำเนินการที่ ไม่โปร่งใส หรือว่าไม่ตรงไปตรงมาในหลาย ๆ คดีที่เกี่ยวกับเครือข่ายของสสชนพัฒน์โดยเฉพาะคดีที่สสชนพัฒน์ถูกจับพร้อมกับโทรศัพท์มือถือของกลางนะคะ
ครับ แล้วเขามีหลักฐานหรือข้อมูลอะไรมายืนยันข้อกล่าวหาที่แรงขนาดนี้บ้างครับ
เขาอ้างอิงถึงข้อมูลสำคัญที่เขาบอกว่าได้มาจากการตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของสสชนพัฒน์ที่ถูกยึดไว้นะคะ คุณอัจฉริยะอ้างว่าในรายงานการสืบสวนเบื้องต้นเลยเนี่ยมันมีรายละเอียดชัดเจนมาก ที่บ่งชี้ว่าสสชนพัฒน์เป็นเจ้าของตัวจริง เป็นคนสั่งการเว็บพนันกว่า 10 เว็บไซต์เลย แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชั้นสอบสวน มันกลับตรงกันข้ามเลยค่ะ คือมีนายตำรวจชุดจับกุม2คน คือพตตประชิด กับรตอนวพล กลับไปให้การในสำนวนสอบสวนว่าสสชนพัฒน์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันพวกนั้นเลย โดยอ้างเหตุผลว่าไม่เข้าใจคำถามของพนักงานสอบสวนนะคะ
หืม ไม่เข้าใจคำถาม
ค่ะ ซึ่งคุณอัจฉริยะมองว่าคำให้การแบบนี้มันแบบไม่สมเหตุสมผลอย่างยิ่งเลย แล้วก็ตั้งคำถามว่ามันเป็นการช่วยเหลือกันหรือเปล่า
การให้การที่มันขัดกับรายงานสืบสวนเบื้องต้นแบบนี้ แล้วผลมันเป็นยังไงต่อครับ
ผลลัพธ์สำคัญเลยก็คือ คดีที่เกี่ยวกับเครือข่ายสสชนพัฒน์หลายคดีเลยนะคะ สุดท้ายเนี่ยอัยการมีคำสั่งไม่ฟ้องค่ะ
อ้าวไม่ฟ้องเหรอครับ
ใช่ค่ะ คุณอัจฉริยะก็ชี้ให้เห็นว่านี่มันเป็นแบบรูปแบบที่เขาอ้างว่าเกิดขึ้นซ้ำๆเลยนะ ในหลายคดีใหญ่ ๆ ที่ทีมของพลตำรวจโทไตรรงค์เข้าไปเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นคดีเว็บพนันของบอสตาน คดีสารวัตรกรกฎหรือว่าคดีมินนี่ที่เกี่ยวกับตำรวจระดับสูงอีกคนนะคะ ซึ่งหลายคดีพวกเนี้ยมักจะจบลงด้วยการที่อัยการสั่งไม่ฟ้อง หรือถ้าฟ้องไปแล้วศาลก็ยกฟ้องทีหลัง คุณอัจฉริยะก็เลยตั้งข้อสังเกต แล้วก็สงสัยว่ามันอาจจะมีการแบบดึงหลักฐานชิ้นสำคัญสำคัญ เช่น ข้อมูลจากมือถือของกลางเนี่ยออกจากสำนวนไปก่อนหรือเปล่า ก่อนที่จะส่งให้อัยการพิจารณา ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงนะคะ ก็ถือว่าเป็นการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมที่ ร้ายแรงมากค่ะ
ครับ แล้วสถานะปัจจุบันของตำรวจสองคนนั้นล่ะครับพตมตประชิดกับรตอนวพล ที่ถูกกล่าวหาว่าให้การช่วยสสชนพัฒน์เนี่ย ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ มีความคืบหน้าอะไรไหม
ตามข้อมูลที่คุณอัจฉริยะให้ไว้วันนั้นนะคะเขาระบุว่าตอนนี้ตำรวจทั้งสองนายเนี่ยกำลังถูกดำเนินคดีอาญาอยู่ค่ะ ในความผิดตามมาตรา 157
อ๋อ 157 เลย
ใช่ค่ะ ฐานปฏิบัติหน้าที่มิชอบนั่นแหละค่ะ โดยคดีนี้อยู่ในความรับผิดชอบของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง หรือบชก.แล้วค่ะ
การที่สอบสวนกลางเข้ามาทำคดีตำรวจสองนายนี้เองก็น่าจับตามองนะครับ มันอาจจะแปลว่ามีมูลในข้อกล่าวหาเรื่องการให้การไม่ถูกต้อง หรือปฏิบัติหน้าที่มิชอบจริง ๆ ทีนี้ย้อนไปนิดนึงครับ เหมือนว่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับคดีอื่นที่เกี่ยวข้องมาก่อนหน้านี้ แล้วก็มีบทบาทของ DSI หรือกรมสอบสวนคดีพิเศษด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คุณอัจฉริยะเขาปูเรื่องนี้มาก่อน โดยอ้างถึงคดีเก่าคดีหนึ่งชื่อคดีชบา 202566 นะคะ ซึ่งมันเริ่มจากการจับเครือข่ายยาเสพติด แต่ว่าตอนสอบสวนเนี่ยผู้ต้องหาบางคนในคดีนั้นเขาให้การซัดทอดออกมาว่า เงินที่เอามาใช้เนี่ยมันเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์ด้วย ก็เลยทำให้คุณอัจฉริยะซึ่ง น่าจะเป็นผู้แจ้งเบาะแสหรือผู้เสียหายนะคะ ได้ไปยื่นเรื่องร้องทุกข์กับ DSI ในข้อหาฟอกเงินจากเว็บพนัน ซึ่งมูลค่าที่เขากล่าวอ้างตอนนั้นก็สูงถึง 973 ล้านบาทเลยค่ะ
ครับ แล้ว DSI เขาดำเนินการยังไงต่อครับกับคดีชบา
DSI ก็ได้รับคดีนั้นไว้เป็นคดีพิเศษแล้วค่ะ แล้วต่อมาทางปปง หรือสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเนี่ย ก็ได้มีคำสั่งอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ด้วยนะคะคำสั่งที่ย 2302568 โดยเป็นการอายัดทรัพย์สินในกลุ่มของรตทณัฐสิริทัศน์ซึ่งคุณอัจฉริยะระบุว่าเป็นลูกชายของผู้การปราจีนบุรีในตอนนั้นนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ นั่นคือคดีเดิมที่ DSI ทำอยู่ แล้วคดีของสสชนพัฒน์มันเข้ามาเกี่ยวกันได้ยังไงครับ
คุณอัจฉริยะเขาก็อ้างว่าจากการไปตรวจสอบเส้นเงินเพิ่มเติมเนี่ยก็พบว่าสสชนพัฒน์อยู่ในกลุ่มขบวนการเดียวกันกับผู้ต้องหาในคดีชอบานนี่แหละค่ะ แล้วก็มีเส้นเงินที่มันโยงถึงกันชัดเจนเลย เขาก็เลยรวบรวมหลักฐานทั้งหมดที่มีอยู่ ซึ่งก็รวมถึงพวกแผนผังเส้นเงินต่างๆ ที่เอามาเปิดเผยรอบนี้นะคะ เอาไปยื่นให้ DSI อีกครั้งหนึ่ง เพื่อขอให้ดำเนินคดีกับสสชนพัฒน์แล้วก็พวกในข้อหาร่วมกันฟอกเงิน ซึ่งคราวนี้เขากล่าวอ้างมูลค่าสูงถึง 2,500 ล้านบาทเลยค่ะ
อ๋อ แสดงว่าเป็นการไปยื่นเรื่องเพิ่มให้ DSI ขยายผลจากคดีเดิมที่เขารับผิดชอบอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ แต่ก็มีประเด็นที่คุณอัจฉริยะเขาตั้งข้อสังเกตเพิ่มเหมือนกันนะคะ เขาอ้างว่าก่อนหน้านี้เนี่ย DSI เคยรับเรื่องที่เกี่ยวกับสสชนพัฒน์ไว้ส่วนหนึ่งแล้ว ซึ่งเกี่ยวกับเงินประมาณ 76 ล้านบาท แต่ DSI ไม่ได้ทำเองกลับส่งเรื่องต่อไปให้ตำรวจ โดยเฉพาะสพทตรหรือสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจตรวจสอบ ซึ่งคุณอัจฉริยะก็กล่าวหาว่า เรื่องมันอาจจะถูกแบบดองไว้หรือเก็บไว้ไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรต่อ โดยมีการเอ่ยชื่อพลตำรวจตรีทัชชัยปิตะนีละบุตร ซึ่งเป็นนายตำรวจระดับสูงในสพทตอนนั้นด้วยค่ะ
ครับ ฟังจากข้อมูลทั้งหมดที่ไล่เรียงมันมานะครับ ตั้งแต่เส้นเงินถึงญาติ ถึงเจ้าหน้าที่ โยงยาเสพติด ไปจนถึงข้อหาล้มคดี การทำงานของหน่วยงานต่างๆ ดูเหมือนคุณอัจฉริยะจะ มั่นใจในข้อมูลที่เอามาเปิดโปงครั้งนี้มากเลยนะครับ
ใช่ค่ะท่าทีเขาดูมั่นใจสูงมากจริง ๆ ค่ะ เขาเน้นย้ำหลายรอบเลยว่ามีหลักฐานครบถ้วนสมบูรณ์มาก ทั้งแผนผังเส้นเงินที่ระบุเลขบัญชี ชื่อคน วันเวลาจำนวนเงินละเอียดหมดเลยนะคะ รวมถึงข้อมูลที่บอกว่าได้มาจากการกู้ข้อมูลในมือถือของสสชนพัฒน์ด้วย เขายังประกาศชัดเลยนะคะว่าจะไม่มีการเจรจาต่อรองอะไรทั้งนั้น แล้วก็ยื่นข้อเรียกร้องที่ หนักมากเลยอ่ะ คือขอให้สสชนพัฒน์ลาออกจากตำแหน่งสสแล้วก็ตำแหน่งกรรมาธิการตำรวจในสภาด้วย รวมถึงเรียกร้องให้เลิกยุ่งเกี่ยวกับการเมืองไปเลยตลอดชีวิตนะคะ
โห เป็นข้อเรียกร้องที่แข็งกร้าวมากนะครับ แล้วหลังจากออกมาเปิดข้อมูลรอบนี้ เขามีแผนจะทำอะไรต่อไปอีกบ้างครับ
เขาประกาศว่าจะเอาข้อมูลหลักฐานชุดเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ ไปยื่นต่อปปง เพื่อขอให้ตรวจสอบแล้วก็สั่งอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวกับเครือข่ายนี้เพิ่มเติมอีก แล้วก็จะเอาสำนวนพร้อมหลักฐานทั้งหมดเนี่ยไปมอบให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมด้วย เพื่อให้ไปกำกับดูแลการทำงานของ DSI แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นอกจากนั้นนะคะ เขายังวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการแต่งตั้งพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ให้กลับมามีตำแหน่งเป็นอนุกรรมการชุดหนึ่งของรัฐบาล ซึ่งมีการอ้างชื่อคุณอนุทินชาญวีรกูลด้วยนะคะ ในฐานะผู้ลงนามคำสั่งแต่งตั้ง แล้วก็ยังตั้งคำถามไปถึงการทำงานของอัยการสูงสุด แล้วก็อัยการในพื้นที่ภาค 9 ด้วย เกี่ยวกับการพิจารณาสั่งคดีที่เกี่ยวกับเครือข่ายนี้นะคะ
ครับ ข้อมูลที่เราได้พิจารณากันอย่างละเอียดวันนี้เนี่ยนะครับ มันชี้ให้เห็นข้อกล่าวหาที่โอ้โหซับซ้อนแล้วก็โยงใยกันเป็นเครือข่ายใหญ่จริง ๆ นะครับ มีการอ้างถึงการเชื่อมโยงนักการเมืองระดับสสเข้ากับธุรกิจพนันออนไลน์ที่ผิดกฎหมาย เงินมหาศาลที่อาจจะมาจากยาเสพติด และที่สำคัญมากๆเลยคือข้อกล่าวหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันการรับส่วยสินบน แล้วก็ความพยายามแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม ซึ่งอาจจะเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงหลายตำแหน่งเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ประเด็นทั้งหมดนี้มันสำคัญมากจริง ๆ ค่ะ เพราะว่ามันกระทบโดยตรงเลยนะคะ ต่อความเชื่อมั่นที่ประชาชนมีต่อระบบการบังคับใช้กฎหมายโดยรวมของประเทศเราเลย มันท้าทายเรื่องความโปร่งใส ความซื่อสัตย์ของคนที่มีตำแหน่งทางการเมืองนะคะ แล้วก็ยังสะท้อนถึงประสิทธิภาพของหน่วยงานรัฐในการปราบปรามอาชญากรรมยุคใหม่ โดยเฉพาะพวกอาชญากรรมทางการเงินที่ใช้เทคโนโลยี ซึ่งนับวันมันยิ่งซับซ้อนขึ้น ตรวจสอบยากขึ้น แล้วก็ขยายวงกว้างไปเรื่อย ๆ เลยค่ะ
ใช่เลยครับ พอพิจารณาจากรายละเอียดข้อมูลที่คุณอัจฉริยะเอามาเปิดเผย ทั้งแผนผังที่ดูซับซ้อน รายชื่อคนที่ถูกกล่าวหาแบบเจาะจง ตัวเลขเงินที่มันเยอะมากๆอ่ะ มันก็อดไม่ได้นะครับ ที่จะทำให้เกิดคำถามสำคัญสำคัญตามมาในใจว่า
สังคมเราจะมีกลไกตรวจสอบถ่วงดุล หรือว่าควรจะต้องพัฒนากลไกอะไรขึ้นมาใหม่หรือเปล่า เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าข้อกล่าวหาที่มันร้ายแรง แล้วก็เชื่อมโยงไปถึงผู้มีอำนาจเยอะขนาดเนี้ยทั้งนักการเมืองทั้งข้าราชการเนี่ยจะได้รับการสืบสวนสอบสวนอย่างจริงจัง ตรงไปตรงมาให้ถึงที่สุดแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจริง ๆ นะคะ แล้วเรื่องราวที่ถูกเปิดโปงออกมาครั้งนี้ มันสะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ ในการรับมือกับเครือข่ายอาชญากรรมทางการเงิน ยุคดิจิทัล ที่มันทั้งซับซ้อน ใช้เทคโนโลยี แล้วก็อาจจะมีความสัมพันธ์ที่โยงใยกันลึกซึ้งในสังคมเราปัจจุบันเนี่ยได้ยังไงบ้าง นี่คงเป็นคำถามใหญ่ที่ยังค้างคาอยู่นะคะ แล้วเราก็คงต้องติดตามการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการพิสูจน์ข้อเท็จจริงเรื่องนี้กันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ